Polygon ประกาศเพิ่มค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมบนเครือข่ายจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจนหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NFT Ethereum โลกของ NFT และ Cryptocurrency ถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบงาน NFT ไม่ควรพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่วันนี้เจนจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ก่อนอื่นเลย เจนขอเท้าความนิดนึงนะคะ เดิมทางเว็บไซต์ OpenSea ที่เปิดบริการครั้งแรกๆเลย ได้มีเชน Ethereum ติดมาด้วย เชน Ethereum นี้แรกๆก็ไม่ได้มีค่าแก๊สที่สูง เพราะยังมีคนใช้งานไม่มาก พอเริ่มเป็นที่นิยมและมีคนใช้งานมากยิ่งขึ้น ค่าแก๊สก็จะสูงขึ้นตามจำนวนคนใช้งาน พอค่าแก๊สสูงขึ้น ทางเว็บไซต์ OpenSea จึงมองเห็นว่าน่าจะต้องมีตัวช่วยเข้ามาเพื่อไม่ให้ลูกค้าคนอื่นๆ หรือคนซื้อขายงานบน NFT ในเว็บไซต์ OpenSea หนีหายไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่น ก็จึงนำเชน Polygon เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ OpenSea เมื่อประมาณเดือนกว่าๆ ที่เจนได้ทำคลิปสอนวิธีลงเชน Polygon ฟรี ตอนนั้นยังฟรีอยู่เลยนะคะ พอผ่านเวลามาประมาณเดือนกว่าๆ ทาง Polygon เขาให้เราเตรียมตัวแล้ว เขาบอกว่าเขาจะเตรียมประกาศแล้วนะ แต่ยังไม่ประกาศ คือให้ให้ผู้ใช้งานเชน Polygon ได้รับทราบว่าจะมีการเพิ่มค่าธรรมเนียมในอนาคตนะ ในการทำธุรกิจธุรกรรมในเชน Polygon คือใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็เตรียมตัวนะคะว่าถ้าเข้ามาช้ากว่าหลังเขาประกาศก็อาจจะเสียค่าธรรมเนียม แต่คนที่เคยอยู่เดิมอยู่แล้ว คือยังไงแล้วเจนมองว่าเชนนี้ยังไงอนาคตถ้าเรายังใช้งานอยู่ยังไงก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม แค่เป็นค่าธรรมเนียมที่ไม่มาก เป็นการช่วยพัฒนาปรับปรุงระบบให้ผู้ใช้งานอย่างเราได้ประสิทธิภาพความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เจนมองอย่างนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าเดิมที่เดือนกว่าๆที่เราทำคลิปไป เป็นการลงผลงานฟรี ฟรีก็จริงแต่การลงผลงานมีระยะเวลาการหมดลงผลงาน อย่างเช่นเราลงผลงานวันนี้อีกร้อยกว่าวัน เจนจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้ค่ะ ก็จะหมดอายุ ในการขายงานเราก็ต้องไปกดขายงานเพิ่ม การกดขายงานเพิ่มในแต่ละการต่ออายุผลงาน เจนมองว่าอนาคตคงเข้ามาใช้ในตรงนี้ ในค่าธรรมเนียมตรงนี้แหละ ถ้าสมมติว่าเขาประกาศขาย เขาขอโทษนะคะ เขาประกาศ ขึ้นค่าธรรมเนียมแล้วอนาคต ถ้าเราจะกดขายต่อ ที่ผลงานเราเคยลงแล้วแล้วหมดอายุ แล้วเราจะกดเซลล์ขายต่อเพิ่ม เพิ่มเวลาไปอีก อาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมตรงนี้ แต่ค่าธรรมเนียมตรงนี้ เจนมองแล้ว สามสิบ กีวีไม่แพงเลย ตีเป็นเงิน ตีเป็นเงินบาทน่าจะอยู่ที่หลักสิบเอง เพราะเงินดอลลาร์ยังไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์เลยนะคะ เพราะ สามสิบ กีวีเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง ดอลลาร์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเป็นค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุด ในเชนณแพลตฟอร์มที่มีตอนนี้นะคะ คือของเขาอ่ะถูกที่สุด แต่อนาคต เราต้องมาลองใช้งานกันว่า ถูกก็จริง แต่ว่าการใช้งานจะ smooth ไหม การใช้งานจะดีขึ้นไหม เจนมีข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนำมาประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆ ก็คือ ล่าสุดเลย เชน Polygon ในสำนักข่าว e-finance วันที่ สี่ ตุลาคม ปี หกสี่ ที่ผ่านมาเองนะคะ ไม่กี่วันที่ผ่านมา วันที่อัดคลิปวันนี้คือวันที่ แปด ตุลาคม ทาง Polygon มีจำนวนยอดผู้ใช้งานพุ่ง พุ่งสูงต่อเนื่องนำ Ethereum ไปแล้วเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลย จะมี Address ที่ Active อยู่ในเชน Polygon มากขึ้นกว่า Ethereum ไปแล้ว โดยการคาดการณ์ที่เขามองว่าอะไรที่ทำให้เชน Polygon แซง Ethereum ก็คือ NFT ในเว็บไซต์ OpenSea เป็นหลักเลย คือที่ทำให้แซง Ethereum ไปนะคะ ก็ไม่ได้มีเพียงแต่ NFT อย่างเดียว อย่างเดียว มี DeFi ด้วย มี DApp ด้วย ที่ได้รับความนิยมในเชน Polygon ทำให้มียอดใช้งานคือ Address คนใช้งานที่ Active อยู่ณปัจจุบัน สูงกว่า Ethereum ไปแล้ว อันนี้คือหนึ่งข้อมูลที่นำมาแชร์ให้เพื่อนๆไว้ประกอบในการตัดสินใจในการลงขายงานในเชนต่างๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆ เรา สนใจงาน NFT แต่เราก็ต้องศึกษาแพลตฟอร์ม ศึกษาเหรียญที่จะนำมาใช้ นำมาขาย นำไปลงผลงานในเชนต่างๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆด้วย เพราะว่าการหาข้อมูลเจนมองว่า เป็นการลงทุนที่ที่ดีที่สุดเลย คือการหาข้อมูล การเรียนรู้ข้อมูล ถ้าเรารู้พื้นฐานของเหรียญ รู้พื้นฐานของแพลตฟอร์ม รู้พื้นฐานของ chain ต่างๆ มันจะทำให้ เราขายงานได้ smooth ขึ้น ได้ดีขึ้น ตรงนี้เป็นเพียงข้อมูลในการประกอบนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจและยังไม่ได้เข้า มาในวงการ NFT ก็ลองศึกษาข้อมูลตรงนี้ให้ลึกอีกทีหนึ่ง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งผู้เข้า มาในวงการ NFT แล้วกับผู้ที่ยังไม่เข้าวงการนี้นะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เราจะได้มีข่าวสารดีๆนำมาแชร์ให้เพื่อนๆแบบนี้แบ่งปันข้อมูลแบบนี้กันอยู่เป็นประจำๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในโลก NFT และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ